สวัสดีครับผม ครูประสานเสถียรพันธ์ข้าราชการบำนาญ ครูคศสี่ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ อำเภอบ้านแพรกด้วยในเรื่องของการมาเป็นครูที่นี่ครับเหตุผลที่มาเป็นครูที่นี่คือเพราะว่าอาชีพที่ผมศรัทธานั้นมีอยู่สองอาชีพครับอาชีพแรกคือการเป็นครูอาชีพที่สองคือเป็นหมอ สาเหตุที่ชอบครูเพราะว่าครูเนี่ยทำให้เรามีความรู้ทำให้เราเป็นคนที่มีความฉลาดทันคน นะแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือหมอหมอนี่ช่วยชีวิตเราคือจุดแรกพอมาถึงอำเภอบ้านแพรก ก็สอนในวิชาสังคมศึกษาครับ ที่สนใจที่สุดก็คืออยากจะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านแพรกครับ แล้วก็เลย ทำการสำรวจอำเภอบ้านแพรกโดยการมีการออกแบบการเรียนรู้ครับเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์เนี่ยครับโดยขออนุญาตผู้บริหารตามเด็กนักเรียนที่เราสอนอยู่ในชั่วโมงเนี่ยลงไปในบริเวณใกล้เคียงที่เขาขุดลอกหน้าดินก็เอาเด็กเนี่ยครับลงไปเก็บพวกเศษกระเบื้องต่างๆเนี่ยเอามาเก็บรวบรวมไว้เขาได้เรียนรู้จากโดยการเรียนไปเก็บพวกเศษกระเบื้องเหล่านี้มาสืบค้นหาแหล่งที่มาของมัน สิ่งเหล่านี้ครับพอ มาสืบค้นก็พบว่าเศษกระเบื้องเหล่านี้มีอายุประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของบ้านแพรกมีมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปีครับเด็กก็เริ่มสนใจก็ทำให้เด็กก็อยากจะเรียนอยากจะรู้ครับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครับ เราก็พบว่าเศษกระเบื้องเหล่านี้มาจากเตาเผาบ้านบางปูนตำบลวิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นสินค้าที่ส่งเข้ามาขายในชุมชนบ้านแพรกเราก็เริ่มแล้วว่าเห็นว่าบ้านแพรกเนี่ยเริ่มมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสุวรรณภูมิหรือเมืองสุพรรณบุรีแล้วครับตอนนี้การเรียนแบบนี้ครับมันจะเป็นเรียนที่ดีกว่านั่งและจด ในห้องเรียนเพราะการเรียนนี้ถ้านั่งและจดในห้องเรียนเนี่ยเด็กบางทีเบื่อแต่นี่พอไปเรียนเนี่ยมันเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เขาได้เห็นได้ไปเก็บเอง เอาเศษกระเบื้องเหล่านั้นมาใช้ในการค้นคว้ามีตำราค้นคว้าแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ ในเรื่องของจุดเด่นของอำเภอบ้านแพรกเนี่ยหนึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสองเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณครูหอมหวนนาคสิริราชาลิเกชื่อดังแห่งเมืองไทยเป็นบ้านเกิดของ หลวงนนท์หรือพระนนท์ปรีชาสมบุญยเนตรที่ท่านเป็นผู้พิพากษาและไปเสียชีวิตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลรายละเอียดจุดเด่นในเรื่องของภูมิปัญญาบ้านแพรก ภูมิปัญญาบ้านแพรกโดยเฉพาะภูมินามนามบ้านนามเมืองนามแผ่นดินภูมิปัญญาเรื่องน้ำภูมิปัญญาเรื่องปลาภูมิปัญญาเรื่องกล้วยภูมิปัญญาด้านลิเกภูมิปัญญาเรื่องเพลงพื้นบ้านภูมิปัญญาเรื่องของ ประเพณีแห่นางแมวขอฝนที่ถือว่าเป็นเพลงยอดนิยมของชาวอำเภอบ้านแพรก แล้วก็เก็บสิ่งเหล่านี้เอามารวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่ฐานการเรียนรู้แรกก็ที่ตั้งก็คือเปิดประตูสู่บ้านแพรกครับคือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านแพรกภูมินามนามบ้านนามเมืองนามแผ่นดินทำไมชื่อสามเนียงทำไมชื่อบ้านแพรกทำไม ชื่อบ้านใหม่ทำไมชื่อคลองน้อยทำไมชื่อสองห้องก็จะอธิบายตรงนี้เป็นบริบทในเรื่องของภูมินามที่เป็นนามบ้านนามเมืองนามแผ่นดินและจากนั้นก็มาเชื่อมโยงในเรื่องของเส้นทางการคมนาคมเราพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าอำเภอบ้านแพรกนั้นจากบันทึกของลาลูแบร์ที่เขียนไว้ในแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์ขึ้นไปยังเมืองลพบุรีเนี่ยได้ผ่านไปตามแม่น้ำลพบุรีสายเก่านะที่เราเรียกกันว่าคลองสินปัวครับนั้นเรื่องราวตรงนี้จะเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านแพรก เก็บเป็นฐานแรกนะครับให้เห็นคือเปิดประตูสู่บ้านแพรกฐานที่สองคือภูมิปัญญาบ้านแพรกนะเรื่องราวเหล่านี้จะมีบุคคลสำคัญในท้องถิ่นที่เป็นภูมิปัญญาของคนบ้านแพรกนะภูมิปัญญาเรื่องน้ำการออกแบบเรื่องน้ำ ของรัชกาลที่เก้าและรวมทั้งน้ำกับวิถีชีวิตของคนบ้านแพรกนะครับเรื่องปลาปลาที่จุดเด่นของการทำเรื่องปลาก็คือมันจะมีนิทานพื้นบ้านของบ้านแพรกคือเรื่องมันทั้งปี เรื่องในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีปลาแต่ละชนิดที่เขาคุยและสื่อความหมายกันปลาแต่ละชนิดก็จะคุยโอ้อวดกันว่าเขาเนี่ยมันในในบางในบางเดือน แต่มันจะมีสุดท้ายจะมีปลาชนิดหนึ่ง ที่บอกปลาพวกท่านน่ะมันเป็นบางฤดูเท่านั้น ก็มีปลาหมูว่ายมาเลยก็พวกท่านน่ะมัน กันเป็นบางฤดูนั้นส่วนฉันเนี่ยมันทั้งปีและสุดท้ายก็ปลาทุกชนิดก็ยกว่า เรื่องมันนี่ต้องยกให้พี่หมูเขาเพราะพี่หมูเขามันทั้งปีอันนี้เป็นเรื่องของภูมิปัญญาครับฐานที่สามก็คือฐานเรื่องของ เรื่องเรือกับวิถีชีวิตของคนบ้านแพรกก็จะเป็นพวกเรือพื้นบ้านเราจะรวบรวมเรือพื้นบ้านประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลำที่เป็นเรื่องราวและเขียนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์คือโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินทางชลมาศของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตามแม่น้ำลพบุรีสายเก่าหรือคลองสินปัวเส้นทางเสด็จพระดำเนินของรัชกาลที่ห้าตามแนวแม่น้ำลพบุรีสายใหม่ที่มาเปลี่ยนเรือพระที่นั่งที่หน้าวัดสนามควายวัดสนามควายเดิม ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสามเนียงให้สอดคล้องกับหมู่บ้านครับรัชกาลที่ห้า นะเสด็จพระดำเนินมาแวะเสวยพระกยาหารสามสิบนาทีก่อนขึ้นไปยังเมืองลพบุรีครับ นั้นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของบ้านแพรก เราก็จะรวบรวมพวกวิถีชีวิตนะคือเรือและวิถีชีวิตของคนบ้านแพรกครับ ฐานการเรียนรู้ที่สี่ก็คือ เศษกระเบื้องเล่าเรื่องโบราณ อันนี้หลังจากที่เราเก็บเศษกระเบื้องต่างๆที่ ศึกษาในรายชั่วโมงแล้วก็คือเอาเด็กลงไปเก็บเศษกระเบื้องเอามาสืบค้นหาแหล่งที่มาเราก็พบว่าเศษกระเบื้องที่พบในชุมชนบ้านแพรกเนี่ยหนึ่งมาจากแหล่งเตาเผาบ้านวังปูนตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสองมาจากแหล่งเตาเผาศรีสัชนาลัย นะครับแล้วก็เตาเมืองเก่าเราสุโขทัยครับ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่ผลิตเครื่องสังคโลกเนื้อเขียวไข่กาของเมืองสุโขทัยนะครับและเตาที่สามคือเตาเผาแม่น้ำน้อยตำบลเชิงกลัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ อย่างเศษกระเบื้องเนี่ยเป็นฐานที่ เรียนรู้แล้วก็ทำมัคคุเทศก์น้อยด้วยควบคู่ไปด้วยครับก็คือผมจะทีแรกก็คือจะทำเป็นบทกลอน นะครับเพื่อให้เด็กเขาสามารถที่จะจดจำได้ยกตัวอย่างเช่นฐานการเรียนรู้ทุกฐานจะมีกลอนหมดอย่างเช่นฐานเศษกระเบื้องและเรื่องโบราณเนี่ยก็จะมีบทกลอนคือเศษกระเบื้องเล่าเรื่องโบราณครับเศษกระเบื้องเหล่านี้มีคุณค่าแตกแล้วหนาสิ่งนี้มีความหมายเมื่อสืบค้นแหล่งที่มาจุดประกายอธิบายความเด่นชัดรักถิ่นไทยแหล่งก่อเกิดท้องถิ่นแผ่นดินแม่ความเก่าแก่บอกลูกหลานช่วยขานไขเกิดมานานแสนนานสักเท่าใดภาคภูมิใจท้องถิ่นแผ่นดินเรา เศษกระเบื้องเครื่องถ้วยช่วยชี้เช่นเรามองเห็นความเป็นไทยยิ่งใหญ่หนาอนุรักษ์ศิลปะภูมิปัญญาสูงล้ำค่าเศษกระเบื้องเล่าเรื่องเอ่ยนี่คือฐานเศษกระเบื้องเล่าเรื่องโบราณ ฐานที่ห้าคือตุ๊กตากับภูมิปัญญาไทยตุ๊กตาฐานนี้ก็จะมีเก็บรวบรวมตุ๊กตาไว้หลายร้อยตัวครับอย่างจะมี ช่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของตุ๊กตาที่ปั้นไว้เด็กเล่นมันจะสื่อให้เห็นความสำคัญว่าในสมัยก่อนเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่มีของเล่นให้กับเด็กนั้นเวลาลูกหลานร้องก็จะลงไปก้นคลองเอาดินเหนียวมาปั้นปั้นในระหว่างการปั้นเนี่ยก็จะเล่านิทานเล่าขำขันนะครับแล้วก็ร้องเพลงเด็กจะหัวเราะทั้งน้ำตาอันนี้เป็นกุศโลบายของการสอนลูกหลานในสมัยก่อนส่วนในฐานตุ๊กตาที่สองก็คือเป็นเรื่องของฐานตุ๊กตาปักแก้บน แก้บนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ปั้นตุ๊กตาก็คือมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปั้นตุ๊กตาที่สำหรับให้ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือตามศาลก็จะมีตุ๊กตาคนคู่ชายคู่หญิงคู่ตุ๊กตาแขนอ่อนตุ๊กตาช้างแก้วม้าแก้ว เวลาไปอกยกทัพจับศึกไปค้าขายหรือเดินทางปลอดภัยกลับมาก็จะปั้นตุ๊กตานะเป็นช้างแก้วม้าแก้วตุ๊กตาชายคู่หญิงคู่ตุ๊กตาแขนอ่อนเนี่ยถวายเจ้าที่เจ้าทางไว้เป็นข้าทาสบริวารและสำหรับได้รับใช้นะครับให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ส่วนฐานที่สามก็คือตุ๊กตาเสียกบาล คำว่าเสียกบาลเนี่ยก็หมายถึงการทำกาบกล้วยมาเย็บเป็นกระบะสี่เหลี่ยมและมีกระทงซอยมีอาหารคาวหวานก็คือข้าวผ้าปลายำนะครับถ้าเป็นของคาวนะครับข้าวผ้าปลายำพริกกะปิหอมกระเทียมแล้วมีตุ๊กตาอยู่ตรงกระทงกลาง ของของคาวผ่านไปก็จะมีอีกกระบะหนึ่งก็คือของหวานของหวานนี่จะประกอบด้วยเป็นตุ๊กตาเป็นขนมต้มเปล่าขนมต้มเปล่าคือขนม ต้มที่ไม่มีไส้คลุกด้วยมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวทึนทึกคือไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป เสร็จแล้วก็มีขนมหูช้างขนมงาช้างตามสมัยนิยมอีกหนึ่งกระบะครับหาไปที่ทางสามแพร่งวันพระวันโกนจะไม่ทำ ไม่ทำพิธีนะครับแล้วก็ทำการเอาขนมต้มเนี่ยถวาย นะต่อพวกสัมภเวสีหรือพวกผีนะครับที่อยู่ตามทางสามแพร่งนะครับพอถวายเสร็จแล้วก็หักกระบาลตุ๊กตาปั้นเป็นรูปตุ๊กตาที่เป็น เป็นเพศมีถ้าเป็นผู้ชายก็จะเห็นอวัยวะเพศเด่นชัด ปาดหน้าหรือหักหัวตุ๊กตาแล้วก็หักแขนตุ๊กตามีความเชื่อว่าพอตุ๊กตาตายปุ๊บตุ๊กตาจะเป็นตัวตายแทนของเด็กหรือแม่ลูกที่เกิดใหม่จะอยู่รอดปลอดภัย อันตัวฐานที่หกก็เป็นฐานเปิดตำนานความรักของคนลุ่มแม่น้ำลพบุรีครับในฐานนี้มันจะเห็นได้ว่า ได้รวบรวมเกี่ยวกับพลังแห่งความรักเนี่ยเพราะว่าพลังแห่งความรักมันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ความรักที่มีต่อตัวเองความรักที่มีต่อครอบครัวความรักที่มีต่อสาธารณชนและก็ความรักที่มีต่อประเทศชาติ ยกตัวอย่างเช่นความรักที่มีต่อตัวเองก็คือชายหนุ่มกับหญิงสาวครับเรื่องคานรัก ผู้หญิงชื่อผวาผู้ชายชื่อเป็นตำรวจโปร่ง นะครับในทั้งคู่นี้รักกันมากแต่เนื่องจากญาติของฝ่ายหญิงไม่ชอบฝ่ายชาย นะที่เป็นตำรวจก็ไม่อยากที่จะให้ไปตกล่องป่องชิ้นกับชายหนุ่มที่เจ้าชู้ประตูดินพวกรถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจครับก็เลยไม่ได้แต่งงานกันแต่ตำรวจคนนี้เป็นตำรวจที่ไม่เหมือน ทั่วไปครับเป็นตำรวจที่รักเดียวใจเดียว ก็ทำแอบทำไม้คานแล้วก็ซ่อนอักษรไว้เป็นปริศนาอยู่ในลายคานว่าตำรวจโปร่งฝากรักผวา ผมก็ทำแต่งกลอนเพื่อเป็นการเชื่อมโยงให้เห็น นะความรักที่ชายหนุ่มที่เป็นตำรวจกับหญิงสาวที่ชื่อผวาครับ คานหางหงสวยตการตำนานรักแจ้งประจักษ์หญิงงามนามผวาตำรวจโปร่งฝากรักด้วยชีวาการเวลาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปพอที่ญาติฝ่ายหญิงท้วงติงไว้ห้ามมิให้ฝ่ายหญิงแอบอิงใกล้ทั้งสองคนแต่ลันทดสลดใจมอบคานไว้แทนกายสายสัมพันธ์ครับคานรัก นะครับก็จะมีเครื่องกอได้สายใยรักอีกอันหนึ่งที่ชายหนุ่มทำให้หญิงสาวตัวเองรักทั้งคู่นี้รักกันมากครับแต่เนื่องจาก ญาติของฝ่ายหญิงไม่ชอบฝ่ายชายเพราะความจนนะครับแต่ฝ่ายชายนี่มีฝีมือก็ไปแอบทำเครื่องกรอได้ไว้สำหรับให้หญิงสาวตัวนี้กรอเส้นได้ไว้สำหรับทอผ้านะครับเป็นลายฉลุสวยงามมากเป็นลายนกคู่มีเมฆ เป็นนกสองตัวนกที่เป็นผู้หญิงที่ทำใหญ่โตลงปิดทองลงรักปิดทองสวยงามส่วนที่เป็นฝ่ายชายที่ทำตัวเล็กอยู่ตรงข้ามเลยเหมือนเส้นขนานครับคือเวลาหมุนเนี่ยเหมือนเป็นวงกลมไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยกลายเป็นตำนานเครื่องกอได้สายใยรัก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในลุ่มแม่น้ำลพบุรีครับ เสียงออสแอดเสียงทอเครื่องกรอได้สลักลายนกคู่ดูห่างเหินหนุ่มรักสาวแรกรุ่นบุญจำเริญสายทางเดินอุปสรรครักมีกรรมฝ่ายชายมอบเครื่องกรอใช้ทอผ้าสลักไว้คำว่าอย่าลืมฉันปีสองสี่เจ็ดห้าหลักประกันสายสัมพันธ์สองเราเศร้าจริงๆเพราะความจนฝ่ายชายจึงไร้คู่ ฝ่ายหญิงชูอำนาจเงินห่างเหินหายลูกผู้ชายทนทุกข์จนวันตายฝากหัวใจใส่ไว้ในเครื่องกรอเครื่องก่อได้สายใยรักครับ ส่วนความรักที่มีต่อ ครอบครัวก็จะมีเรือรัก เป็นเรือหมูน้อยๆที่พ่อทำให้ลูกสาวคนเดียว นะครับเป็นครอบครัวครับสำหรับพายไปงานขึ้นค่ำวัดหลวงพ่อขาว นะครับใน ขึ้นค่ำเดือนห้าครับวัดหลวงพ่อขาวหรือวัดนครโปรดสัตว์ที่เป็นงานไหว้วัดประจำปีทุกปีครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรือนหอรอรักครับนะเรือนหอรอรักก็คือเป็นเรือนหอที่ชายหนุ่มที่ชื่อตังหวน ฝ่ายหญิงที่ชื่อยายริ้วพ่อแม่ที่ได้ทำเรือนหอไว้ตอนที่ลูกแต่งงานแต่มาอยู่มาไม่นาน ตังหวนก็มาด่วนจากไปก็ทิ้งความโศกเศร้าให้ยายริ้วยายริ้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ตังหวนไปตลอดจนถึงวาระสุดท้าย ยายริ้วใกล้ตายก็ไม่รู้ทำอะไรที่จะตอบแทนความรักอันยิ่งใหญ่ได้ก็รื้อเรือนหอที่คลองคู่นะครับถวายให้กับวัดหลวงพ่อขาวหรือวัดนครโปรดสัตว์ครับและอธิษฐานจิตไว้ว่าถ้าเกิดชาติหน้าฉันใดให้เราพบรักชาติไปกลายเป็นเรือนหอรอรักครับ เปิดตำนานหนุ่มสาวชาวคลองน้อยแสนเศร้าต้อยความรักไม่เปิดไม่ปรารถนาแรกเริ่มรักหวานชื่นลื่นอุราต่างโหยหาใจพักรักนิรันดร์ สร้างเรือนหอคลองคู่อยู่เป็นสุขมอบใจกายเป็นคู่ทุกข์แสนสุขสันต์แต่มินานพัดพลาดด่วนจากกันทำให้ฝันต้องมาลายไปทันทีมองเรือนหอเรือนเก่าเศร้าในจิตขออุทิศมอบวัดเป็นสุขสีเกิดชาติหน้าฉันใดให้เปรมปรีอยู่ครองคู่กับสามีชั่วนิรันดร์เรือนหอรอรักครับ มันจะมีตำนานรักอีกอันหนึ่งก็คือความรักที่มีต่อประเทศชาติก็คือเป็นความรักของพระนนท์ปรีชาสมบุญญเนตรครับคือเหมเก็บตกอนุสรณ์ความรักของพระนนท์ครับพระนนท์นี่เป็นชาวบ้านแพรกโดยกำเนิดท่านเป็นผู้พิพากษาครับในสุดท้ายครั้งแรกนี่ท่านเดินทางไปรับราชการที่จังหวัดเลยและจากนั้นย้ายมาอยู่ที่กาฬสินธุ์จากกาฬสินธุ์ก็ย้ายมาอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับมาเป็นผู้พิพากษาที่จังหวัด เพชรบูรณ์ครับ ท่านชอบป่าและอนุรักษ์ป่านะครับเป็นผืนป่าสักที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำป่าสักครับทุกวันเนี่ยท่านจะไปดูป่าและหวงแหนป่านี่มาก แต่วันหนึ่งก็ท่านถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตในผืนป่าแห่งนี้ครับ เขาด้วยจากที่คือมันมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ พวกมิจฉาชีพก็ต้องการที่จะตัดไม้ทำลายป่า พระนนท์ถูกยิงตายในผืนป่าแห่งนั้นครับร่างของท่านเนี่ยถูกอัญเชิญศพเอาขึ้นหลังช้างครับและลำเลียงจากกลางป่าลึกเอามาลง มาลงเรือที่แม่น้ำป่าสักและเชิญ ก็ชะลอลงมาจากแม่น้ำป่าสักมาเข้าที่คลองบางพระครูจากคลองบางพระครูมาถึงบ้านกลุ่มปากคลองบ้านกลุ่มคือคลองตะเมฆครับเข้าคลองตะเมฆแล้วมาทะลุแม่น้ำลพบุรี แล้วก็เชิญเอาศพของท่านเนี่ยมาปรงศพหรือเผาที่วัดสามเนียงในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับอันนี้เป็นคนดีศรีบ้านแพรกคนดีศรีแผ่นดินครับ ในฐานการเรียนรู้สุดท้ายก็คือที่เจ็ดก็คือวรรณกรรมบ้านแพรกครับ วรรณกรรมบ้านแพรกนี่คือสิ่งแรกคือเรารวบรวมวรรณกรรมที่ถือว่าเป็นพวกสมุดข่อยโบราณของบ้านแพรกไว้ได้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสาม เล่มครับและในสิ่งเหล่านี้มีชื่อบ้านแพรกปรากฏอยู่ในสมุดข่อยด้วย จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ปีมะแมเป็นปีที่รัชกาลที่ห้าเสด็จอำเภอบ้านแพรกคือเทียบเป็นพศคือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ที่มาเปลี่ยนเรือพระที่นั่งที่หน้าวัดสนามควายหรือวัดสามเดียงอันนี้เป็นความสำคัญอย่างหนึ่งครับ ในสมุดข่อยโบราณนะครับเรามีกับรวบรวมที่เป็นเรื่องของตำรายาไทยเป็นเรื่องของวรรณกรรมในเรื่องของปัญญาชชาดกในเรื่องของศาสนาในเรื่องของวรรณคดีนะที่วรรณคดีสมัยอยุธยา รวมทั้งพวกการทำพวก สักเสกเรียกเลขยันพวกทำคุณไสยต่างๆนะครับที่เราเก็บรวบรวมเอาไว้มากมายตำรายาช้างก็มี เราพบว่าสมุดข่อยเหล่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดมีเล่มเก่าอยู่เล่มหนึ่งก็คือตำราทำผ้าประเจียดที่เป็นภาษาบาลี ไม่มีภาษาไทยเลยสักตัวเดียวครับ เขียนว่าตำราทำผ้าประเจียดของวัดตูม นะเมื่อแปลมาแล้วก็คือหรือวัดปืนแตกวัดตูมชื่ออีกวัดหนึ่งคือวัดปืนแตก นะอยู่ที่ตำบลวัดตูมนะ อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่เจอที่นี่เป็นฉบับสมบูรณ์สองเล่ม สองเล่มที่เป็นบันทึกที่ของเจ้าหน้าที่จากหอสมุดแห่งชาติบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่ใช้เวลานักรบจะออกรบสงครามเนี่ยก็ต้องมาเอาผ้าประเจียดที่วัดตูมเนี่ยเอาไปผูกเข้าที่แขนเนี่ยออกรบ เป็นนักดาบเวลารบแนวหน้าอันนี้ถือว่าจะทำให้ชีวิตตัวเองมีรอดปลอดภัยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรานะครับ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในฐานการเรียนรู้นี้ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องของ ตำนานนิทาน นะเรื่องของประเพณีแห่นางแมวขอฝนเพลงพื้นบ้าน นะครับรวมทั้งมุขปาฐะที่เป็นเรื่องราวบันทึกเรื่องของการด่าของคนไทยสมัยอยุธยานะครับที่สืบทอดมาเป็นร้อยปีแล้วครับเราก็เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษานะครับเป็นพวกเพลงเก่ามีเพลงกล่อมเด็กเพลงเรือเพลงพื้นบ้าน นะครับ เพลงเพลงฉ่อย นะเพลงโบราณเพลงกองยาวเราเก็บอนุรักษ์รวบรวมไว้เพื่อมาทำถ่ายทอดให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ด้วยครับงั้นวรรณกรรมบ้านแพรกจึงมีความสำคัญที่สุดและที่สำคัญที่สุดอำเภอบ้านแพรกเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณครูหอมหวนนาคสิริราชาลิเกชื่อดังแห่งเมืองไทยครับ นะที่ท่านได้ ได้ร้องสดไว้ที่วัดหลวงพ่อขาวนะครับเป็นกลอนหนึ่งในงานขึ้นค่ำเดือนห้าคราวที่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครับจนนักจนหนาน้ำปลาร้าไม่มีจะหล่นจะบนหลวงพ่อขาวให้ได้เมียสาวสักคนมีเมียเลี้ยงแม่ลูกจะแก้สินบนครับ ก็จากเรียนรู้นะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์บ้านแพรกครับอันนี้เป็นเจ็ดฐานการเรียนรู้เปิดประตูสู่บ้านแพรกครับพบกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านแพรก ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำลพบุรีครับแหล่งเรียนรู้ของคนไทยความภูมิใจของคนบ้านแพรกแหล่งเรียนรู้ของคนไทยความภูมิใจของคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแหล่งเรียนรู้ของคนไทยความภูมิใจของแผ่นดินครับ